สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ สู่ช่องสุ่ม เสี่ยงคริปโต เหรียญQubic เหรียญลูกรัก ใครจะไปร่ำไปรวยใครจะไปสุ่มไปเสี่ยงให้มาตรงนี้ยินดียินดีต้อนรับ เหรียญQubic เป็นเหรียญเอเอ ระบบทางคำนวณ ด้วยความเร็วสูง สัญญาอัจฉริยะ ผู้มอบเฟอร์ ฟรีทุกธุรกรรมมันการโอนฟรีฟรี ใครจะไปร่ำไปรวยใครจะไปสุ่มไปเสี่ยง ให้มาตรงนี้ยินดี ยินดีต้อนรับ ว่าที่เศรษฐีเหรียญQubicเหรียญลูกรัก
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเดอร์
เหรียญQubicเป็นเหรียญ เอ จี ไอ ระบบปฏิบัติการ สัญญาอัจฉริยะอยู่ผู้ออกเวิร์ออกเวิร์ระบบประมวลผลด้วยความเร็วสูงห้าสิบห้าล้านล้านธุรกรรมต่อวินาที เหรียญQubicเป็นที่หนึ่ง ในการกระจายอำนาจสัญญาอัจฉริยะอยู่ ออกเวิร์เหรียญQubicเหรียญลูกรัก ใครจะไปร่ำไปรวยใครจะไปสุ่มไปเสี่ยงให้มาตรงนี้ยินดียินดีต้อนรับ ว่าที่เศรษฐีเหรียญQubic เรียนรู้รักรัก เรียนรู้รัก สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโต
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แวะมาดูข้อมูลเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมี list เข้ากระดานเทรด BingX นะครับ ตอนนี้มาลุ้นอะไรรู้ไหมเพื่อนทุนมาลุ้นว่า แรง hash rate ของค่าย Qubic จะไปขนาดไหน คือเป้าหมายของเขาอยู่ที่ อ่าสองกิกครึ่งประมาณนี้เอาง่ายๆเอาเลือกกันแบบง่ายๆนะสองกิกครึ่งนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ตอนนี้ได้หนึ่งกิกแล้วนะครับ คือตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่เข้าไปขุดในของค่าย เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว คือเป้าหมายอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราต้องเพิ่มอีกหนึ่งเท่าก็คือเป็นสองกิกครึ่งประมาณนี้นะครับ ตรงนั้นแหละคือจะได้เป้าหมายคือว่าคล้ายๆเป็นหุ้น ใครจะไปทำหุ้นสมมติหุ้นร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยถ้าเราไปควบคุมแค่เกินเขาหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า อ่าเราเป็นหุ้นใหญ่แล้วประมาณนี้ง่ายๆก็คือเขาต้องการไปควบคุมการขุดเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้นักลงนักลงทุนนักขุดอ่ะของค่าย เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นี่นะครับ โมเนโลเนี่ยครับย้ายค่ายมาขุดเหรียญ Qubic ด้วยนะครับได้ทั้งเหรียญ Qubic แล้วก็ได้ทั้ง อ่า เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ไปทดแทนประมาณนี้ นี่คือเป้าหมายที่เขากำลังจะทำอยู่นะครับเนี่ย มันมีการแล้วอีกอย่างฝั่งโน้นอาจจะรู้ความเคลื่อนไหว <laughs> ของค่าย Qubic นะครับมีการยิงสเปิร์ม มันเกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ยคืออยากรู้ไงอยากรู้ว่าพลัง hash rate ของค่าย Qubic อ่ะ มีแรงขนาดไหนนี่เขาลอง มาเขาเรียกว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกว่าไวรัสนั่นแหละแต่ไม่ใช่ไวรัส มายิงสเปิร์มประมาณนี้ครับเนี่ยโหได้พุ่งไป ผิดปกติไปแปดสิบสองกิกเลย ปกติของเราแค่ หนึ่งจุดห้า ใช่ปะล่ะมันมีการ อ่าลองลองพลังกันเกิดขึ้นนะครับในวงการขุด จากหนึ่งจุด กิกนะครับก็เป็นแปดสิบสองกิกโอ้โหพวกตกใจเลยนะครับเนี่ยนี่คือแรงนะ อ่าแรงของค่าย Qubic ก็เลยทำให้ ขึ้นไปในแรงอันดับหนึ่งของการขุดเหรียญ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ ประมาณนี้นะครับนี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมุกฮาๆเกิดขึ้นในวงการขุด นะครับ อันนี้แหละอย่างว่าแหละเขาก็เริ่มวิตกว่าเฮ้ย ถ้าพลังค่าย Qubic ไปครอบคลุมค่าย เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือเขาแสดง ศักยภาพให้ดูว่า โอ้โห พลังขุดของค่าย Qubic นี่เหนือชั้นจริงๆ อะไรประมาณนี้ อันนี้ ขำๆนะครับ ไม่มีอะไร ส่วนเพื่อนคุณคนไหนที่มาลงทุนนะครับ อยากจะใช้โอนเหรียญซื้อแล้วโอนเหรียญฟรีให้มาที่กระดานนี้นะครับ เทรดโอเกรนะครับ เทรด โอ จี ที่ผมเรียกประจำมานะเนี่ย กระดานนี้นะครับเนี่ยเว็บไซต์นี้นะครับ อันนี้เราซื้อปุ๊บเราก็ ย้ายไปใน wallet นะก็คือว่ามันจะฟรี นี่คือฟรีจริงๆนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นกระดาน MEXC ตอนนี้น่าจะอ่าหนึ่งแสนเหรียญนะครับ ค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเป็น Gate ไอ โอ นี่โอ้สองแสนสามแสนเยอะเยอะนะครับ ตรงนั้นนะกินกินเหรียญเยอะหน่อยนึง สำหรับใครที่จะมาลงทุนซื้อในกระดานเทรดนะ ก็ลองเช็คดูนะครับ ค่าฟรีแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ฟรีก็คือค่ายนี้นะครับเนี่ยไอกระดานนี้นะครับ เทรดโอเกรนี่นะครับ ประมาณนั้น วันนี้ผมจะมาต่อเนื่อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมตัดไปตรง มาให้สรรพคุณ เกี่ยวกับ wallet สักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ วิธีใช้ wallet ความหมายมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงนั้นก่อน วันนี้มีลีดเข้าอีกหนึ่งกระดานเทรดนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้นะครับ กระดานเทรด BingX ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ BingX ก็ มีหลากหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะข้างในนะครับ นี่แหละคือการพัฒนาของค่าย Qubic เขาก็จะมีตอนนี้ก็ จะมีการเริ่มเทรดวันนี้นะครับใน BingX นะก็รอนับเวลาถอยหลังประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณสักสองทุ่มประมาณนี้นะหลังสองทุ่มของวันนี้นะครับ ก็มีหลากหลายเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ไอกระดานนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็เล่นกระดานนี้ อันนี้เหรียญคีต้านะครับที่ว่า ทำความเร็วได้สิบล้านธุรกรรมต่อวิเหมือนกันนะครับ แต่อย่างว่าแหละลูกเล่นมันไม่เยอะนะครับ Qubic ลูกเล่นมันจะเยอะอยู่กว่าประมาณนี้นะ option มันเยอะ เรื่องของเรื่องนะครับ นี่เหรียญไก่ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้พูดถึงพวกเหรียญมีมนะผมเคย เกริ่นไว้ หลายคลิปแล้วแหละว่าผม ขายพวกเหรียญมีมทั้งหมดแล้ว มา ดี ซี เอ เฉพาะเหรียญ Qubic นะครับช่วงนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปกาวพวกเหรียญมีมไง แต่ก่อนผมก็เอาเหรียญมีมมากาวช่วงนั้นมันเป็นขาวิ่งขาขึ้น ก็ต้องรอนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมสรรพคุณของ Wallet Qubic ให้เพื่อนคุณสักนิดหน่อยก่อนนะครับ ส่วนการโหลดใน App Store หรือ Play Store เนี่ยตรงนี้ผมจะข้ามขั้นตอนนะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ คุณสมบัติของ Wallet Qubic นะครับ นะเพื่อนคุณก็ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ไปโหลดติดตั้งนะครับใน App Store Play Store พิมพ์คำว่า Qubic Wallet แล้วก็ สร้าง Wallet ได้เลยนะครับ ง่ายนะครับง่าย แต่วันนี้ผมจะเข้าไปอธิบายเนื้อหาข้างในเลยนะครับ ว่าใช้ประโยชน์ยังไงมั่งนะครับ ทบทวนให้เพิ่มเติมนะครับ เราเปิดเข้ามาหน้าแรกเพื่อนคุณสังเกตข้างบนเห็นไหมเห็นตัวตัวเลขปะอ่าตัวเหรียญเราติ๊กอีกทีนึงก็เป็นค่าเงิน คือเพื่อนคุณเคยถามว่าอ่าอยากให้เห็นตัวเลขตัวเงินตัวใหญ่หน่อย เราแตะไปครับ อืม แตะ แตะอีกครั้งนึงก็เปลี่ยนสลับไปเป็นตัวเงิน แตะอีกครั้งนึงก็สลับเป็น ตัวยอดเหรียญประมาณนี้นะครับนี่ ง่ายๆ หน้าแรกนะ หน้าแรกหน้าโฮมนะที่เราเข้ามานะครับ ส่วนเพื่อนคุณสังเกตข้างล่างนะครับ ผมให้สังเกตข้างล่าง เราเริ่มตั้งแต่ข้างล่างก่อนเลยคำว่าปุ่มโฮมนะครับเนี่ยเป็นรูปบ้านเนี่ยนะครับ ข้างล่างนะที่มือชี้นี่นะครับ เราไปดู หมวดนี้ก่อนนะหมวดหน้าแรกนะครับ หน้าแรกมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนคุณก็สังเกต แล้วหน้า ถัดไปเป็น transfer อันนี้เราจะเช็คย้อนหลังเกี่ยวกับการโอนไปโอนมา ส่วน Explorer นี่ก็หมายความว่าเราจะดูยอดปัจจุบันว่าเหรียญเราวิ่งอยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ อะไรประมาณนี้ ยอด Market Cap อยู่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านอะไรประมาณนี้นะครับ Explorer เราก็คือเช็คตรงนี้ได้เลยใน Wallet ได้เลยนะครับ จะได้เห็นยอด ส่วน ตั้งค่านี่ก็รู้ๆอยู่นะครับ เราก็จะไป เพิ่มการสแกนใบหน้าด้วยหรือว่าจะเชื่อมต่อ เด็ก ส่วนข้างบนนี้นะครับ เพื่อนหุ่นนะครับ เพื่อนบนที่ตัว W นี้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือ เราเขาเพิ่มตรงนี้มาให้เพื่อจะมีการไปสแกน อ่า เด็กนะครับ เพื่อจะซื้อขายใน เด็ก ประมาณนี้ กดเข้ามาก็จะ สแกนเพื่อจะเข้าไปซื้อขายเหรียญ ส่วนบวกเนี่ยนะครับ ข้างบนนี้นะบวกนี้นะ ก็หมายถึงเราจะสร้าง Account เพิ่มประมาณนี้นะครับ ใครอยากสร้างหลายๆกระเป๋า ก็คือเข้ามาสร้างเพิ่มตรงนี้ได้ ส่วน Import นี่ก็คือเคยสร้างกระเป๋าแล้ว แต่เราจะมา Import เข้ามานะครับ Import ใครที่มี seed อยู่แล้วนะครับ เนี่ยถ้ากดเข้าไปก็จะเจอ seed ประมาณแบบนี้นะครับ เพื่อจะ Import เข้าไป ง่ายๆนะครับ วิธีใช้งานของค่าย Qubic นะ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมเนื้อหาคำว่า อ่า transfer ให้ละกันนะครับ ว่าใช้งานยังไง เพราะเราโอนเหรียญไปแล้วนะครับเอาดูข้างบนก่อนละกัน ไอ้จุดสามขีดนี้ก่อนนะครับ อ่า เราไปแตะจุดสามขีดเรายังอยู่หน้า home นะ อ่า ไอ้ตรงนี้ก็คือเวลาเช็คย้อนหลังแค่นั้นเองนะไอ้สองปุ่ม ส่วนปุ่มที่สามนี่ครับตรงนี้นะสำหรับเพื่อนหุ้นคนที่ มองหา seed ห้าสิบห้าตัวเราก็มาเอาตรงนี้นะครับแล้วก็กด ตรงที่ผมวงกลมนี่นะครับก็จะเจอ seed กับ คิว อาร์ code ไปเก็บไว้ไอ้ตรงนี้นะครับใครอยากได้กลับมาเอา seed เหมือนเดิมนะ ก็คือมาตรงนี้ ส่วน rename ตรงนี้ก็คือเราเปลี่ยนชื่อนะครับ เรามาแก้แก้ไขชื่อนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับแก้ไขชื่อว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร นะครับ ส่วน delete ก็คืออย่าไปลบ delete ก็คือลบนั่นแหละลบ account ทิ้งประมาณนี้นะครับ ในหมวด home ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปเราไปอีก ข้างล่างนะครับ ไปหมวด transfer ไอ้ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะ คล้ายๆเราไปย้อนดูว่าเราโอนไปให้กระเป๋าใครโน่นนี่นั่นนะครับเนี่ย คำว่า transfer นี้นะ อ่าผมจะเลื่อนให้ดูประมาณนี้เพื่อนนักลงทุนสังเกตนะครับสังเกตคำว่า out เห็นไหม out นี่ก็คือการโอนออกคือโอนให้ใครประมาณเนี้ยยอดเท่าไหร่ประมาณเนี้ยสมมติยอดหนึ่งล้านเหรียญอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ in in ก็หมายถึงมีการย้ายเข้ามาใน wallet อันนี้เรามาดูประวัตินะครับประวัติการโยกเหรียญไปมาประมาณนี้นะครับ มีการเอาเหรียญเข้ามา เดี๋ยวไปกดดูที่ตรงคำว่า out นะกดจุดสามขีดนี้นะครับ view view ก็คือเราจะไปดูยอด ไปดูวันเวลาที่เรา โอนไปให้ใครประมาณนี้อันนี้คือที่อยู่ของคนรับนะครับอันนี้คือที่อยู่ของเราที่เราส่งประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้แหละ ก็ง่ายๆส่วน view in Explorer เนี่ยคือเข้าไปดูแหล่งใหญ่ๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้กดเข้าไปกดเข้าไปก็รู้นะครับก็คือเข้าไปดูแหล่ง ทั้งหมดเลยนะครับ เช็คทั้งหมดเลยว่ามีของใครมั้งโน่นนี่นั่น นั่นแหละ แต่ผมย้อนกลับมาก่อนนะครับมาดูคำว่าตรง คำว่า recent ไอ้ตรงนี้สำคัญนะเพื่อนคุณนะกดไข่ปลามาดูคำว่า recent ตรงนี้มันจะมีคำว่า recent เพิ่มขึ้นมา recent ก็หมายถึงมาเช็คประวัติการโอนซ้ำอีกรอบประมาณนะเหมือนเราเคยโอนให้เพื่อนคนนี้แล้วคือจะโอนซ้ำให้เขาเรากดกดคำว่า recent ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนยอดเอา ตรงนี้ถือว่าสำคัญนะดีกว่าเราไปสแกนอีกครั้งอันนี้นี่มันเก็บเก็บข้อมูลไว้แล้ว เพียงแค่บอกว่าอ๋อเคยโอนให้คนนี้เราก็เพียงแค่มา resend โอนให้ใหม่ประมาณนี้ได้นะครับโอนซ้ำได้ประมาณนี้ โดยที่ไม่ต้องไปสแกน นี่คือข้อดีนะครับ ส่วนคำว่า in โอน in โอน ไม่มีคำว่า resend ประมาณนี้มีแค่ view แล้วก็ copy ไว้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้ in โอน ไอ้ in in โอนเข้ามานะครับ ไม่มีอะไรมาก in ประเด็นหลักๆ คือเอาเอามันจะมีคำว่า recent เห็นไหมอ่า นั่นแหละก็คือมันมีการเก็บข้อมูล คนที่เราโอนไป เราสามารถโอนให้เขาซ้ำได้ นี่คือข้อดีนะครับ เหมือนเลยเหมือนกับ การใช้เงินปัจจุบันของเราเลยนะครับ นี่ ส่วนข้างบนเพื่อนคุณสังเกตเห็นไหม คำว่าที่เป็นรูปตานี่นะครับอ่า เราจะปิดตาไม่เห็นตัวเลขก็ได้เนี่ยนะประมาณนี้นะครับเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวผมต่อเกี่ยวกับ กราฟการเงินให้เพื่อนคุณอีกสักหน่อยนึงนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขเพื่อนคุณถามมาบอกว่าเออ ตัวเลขเนี่ยมันหมายความว่ายังไงโน่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มความหมายให้เพื่อนคุณฟังคร่าวๆ ปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ หมวด A นี่นะหนึ่งเก้าสองเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสี่ห้าอย่างนี้นะครับ เพื่อนคุณสังเกตเลขสิบแปดใช่ไหมอันนี้คือระยะนะครับ ระยะที่มันห่างกันสิบแปดปี ถึงจะไปถึงจุดเดิมประมาณนี้นะครับนี่ ปีหนึ่งเก้าสองเจ็ดถึงปีหนึ่งเก้าสี่ห้าเพื่อนคุณไล่ไปเลยยังไงก็สิบแปดปีนะครับ ถึงจะไปขึ้นอยู่ในจุดของการเริ่มเท ปีหนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าหกห้าอย่างนี้ก็ประมาณยี่สิบปีเห็นไหม อ่าตรงนี้นะครับยี่สิบปีแน่นอน นั่นแหละนะครับเนี่ย ปีหนึ่งเก้าหกห้าถึงปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนี่ใช้เวลาสิบหกปีนะครับ นี่คือความหมายของตัวเลขข้างในนะ ส่วนหมวด B นะครับปีหนึ่งเก้าสองหกถึงปีหนึ่งเก้าสามห้าเนี่ย ไอ้ตรงนี้ใช้เวลาเก้าปีนะครับเนี่ยนี่เลขเลขตัวเล็กๆที่อยู่ข้างในนะนี่คือความหมายของตัวเลขข้างในนะครับ อ่าคร่าวๆหมวด C นะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสองสี่ถึง มันจะขึ้นไปหนึ่งเก้าสองหกเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาแค่สองปี คือเรามาเก็บต่ำช่วงเนี้ยนะครับนี่คือสองปี คือใครอยากจะมาเก็บต่ำมาเก็บหมวด C หมวด C คือการมาเก็บมันเขาจะเทลงมา ต่ำ นะปีหนึ่งเก้าสองสี่ถึงเก้าสองหกเนี่ยคือใช้เวลาแค่สองปีนะครับ เนี่ย ส่วนปีหนึ่งเก้าสองหกลงมาหาปี หนึ่งเก้าสามหนึ่งเนี่ยใช้เวลาห้าปีถ้าเราจะรอรอเก็บต่ำอีกทีนะ ช่วงที่มันจะลงมาเราจะใช้เวลารอถึงห้าปีประมาณนี้นะครับ พูดถึงตัวเลขข้างในกลมๆนี้นะเลขห้านี่นะนี่คือความหมาย การที่จะลงมานะครับ ส่วนหมวด C เนี่ยปีหนึ่งเก้าสองสี่ถึงปีหนึ่งเก้าสามหนึ่งนี้นะครับ คือใช้เวลาเจ็ดปีนะครับ ถ้าเราต้องการเก็บต่ำนะตรงนี้เราต้องรออีกเจ็ดปีถ้ารอตั้งแต่ปี ปีสองสี่นะถ้าจะมาถึงปีสามหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับมันก็ใช้เวลา ส่วนเรามาเริ่มที่ปีสองพันยี่สิบหกนี้นะครับปีสองพันยี่สิบสาม สามปีนะครับ ยอดมันก็จะขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ยปีสองพันยี่สิบหก ประมาณนี้ อ่าใช้เวลาแค่สามปีเองนะครับ ก็คือใกล้ถึงปีสองหกแล้วคือปีหน้านี้นะครับเราลุ้นปีหน้านี้นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันสามสิบสี่ เนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ แปด ปี นี่คือวิธีดูตัวเลข ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับเพื่อนคุณนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้า จงเชื่อในสิ่งที่เราถือจงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้ สุ่มเอาเสียงเอานะครับเพื่อนคุณนะครับ สุ่มเสี่ยงคริปโตครับ
D J Sumsiang Critro Remix Music.
อ้ายคนธรรมดา บ่ให้โฟลสิให้เป็นโซโป คือสิบ่แม่นภาษาบ้านอ้ายบ่คมคาย เว้าแผนแผนหลายบ่ตายได้ฮอได้ คันอีลาคนงามมาหักอาย คือบ่ลาคนไข้คิดบ่อยคักคักบ่แม่นว่าอายสิแต่ย่านนางลำว่าย่านเจ้าว่าพาคุมมายาขยายเจ้าสิอา คันอีลาคนงามทักหายให้น้องคนงามตา อายให้น้องคนงามมาสุมมาเสียง สุ่มเสียงคริปโต
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเด้อ